อ้าวอย่เอาดใ่้ปาเอาลงเอาลงต่ำจ้าพี่น้องต่ำอีกแล้วเป็นคนมาตาม <c oughs> ่ำคะแนนยาดาว่าอีฮาต่ำก็บเพาหมักต่ำแต่ว่าบอม,มักไข่คนไดอาา้อีฮาต่ำด้ยทุกคนชัวชัวชัวหลายคนสามคนให้ครบเดียว <c oughs> ต่ำเช่นดำ ใส่รวมมิตรตำเส้นสาครูวันนี้มันขืนบนแล้วหนำนะเขาลืมเขาไว้หลังเสร็จนี่กินเสียงเยมันดูดดูดอะแมนซึมบึบเขาหลุดเรียบร้อยจ้าได้เวลาเสิร์ฟเอาเทเลยเด็กเอ้าเด๋ยวเขาดูดแบบโบมีหนำเห็นนะชุ่มเขาเห็ดอันน้ำ่องโคกของมันมันดูดเลย อบรรยากาศลมหนาวต้องปิ้งลูกชนนิ้นหละทุกคนเนาะนั่งฟิ้งพายปิ้งลูกชิ้นจิบเบียร์เย็นๆหนาวแห่งจิบเบียร์สันอันนี้บอกซื้อดเด้อบนิจิบเนาะนี่เมื่อนี้พากันออกมานาั่งต่้งแขบม,มานั่งหลีอยู่นะ ตุนยังเอาไปกินข้าวไว้ตุ้นได้ใช้เบิงอาหารกันกินพี่น้องไฟมันก็อยาไก่พดจากน้อยเนาะอันนี้ซีต้มหัวปลาแล้วก็มีกล้ยปาน้องแนวกินอันนี้เป็นลูกชิ้นกับเจวแล้วก็มีตามเจส่วนตามเส้นดำานลูกชิ้นเฮาเกี๊ยมปิ้งเนาะส่วนปลาซาก่อนของเฮาเนี่ยก็คือยังบนท่าน,นมาสั่มพี่น้องน้องเมย์เมื่อบานท่าน,นมาน้องทำนะยังเมื่อกี่เขาอยู่ เด้อจ้ากินข่าวแรงพี่น้องอยูกางอันนี้ยูกางเดินมือน,นี้ยูหนาเทียงเนาะโตเขากระสีไก่ในจักหน่อยเพราะว่ามันยามมาไก่แล้วมันโบเห็นอันลูกชินดี๋ยวหันยามไปไกลๆนะมไมพ่พอาบโบนังเล่นน้ำติน,ำนั้นโบเ็นเจ้าได้เอาโบเห็นมังกิน <laughs> โบน,น่าวเนาะอาบน้ำมาเห็นเลยโบใส่คอนเสิร,เร์ตแคนยาวอีโบเราอยากเบิ้งนางลงมาเล่นบริดตนเบิ้งผ่านโทรศัพท์เฮาก็ได้นะไปนั่งก่อนนะคะมื่อนี้เบิดมือเบิดเวนพี่น้องบริไทอันคลิปเลยบบว่างเฮ็ดเวียกเงินเวียกซัน มันกินเขาแลลวเลยนะออลูกชิ้นนบรได้ยินปีนลูกชิ้นแต่ดนแล้วไม่ชีุ้กสิ่นั้นจับลดลเก็จะได้อนา้นมาเองงม แพรกาแฟกินแล้วเรือยังเข่านะเบิ้ก็กินไวแ์ห้เลี้ยงถูกกินทำไมอย่างทันก้อยปลาจำชัดก,ก,ก,กูยังมาอ่ะกาแฟขึ้นบนเก็บมาใช่เี้าเป็นตะสุกแล้วนะค่ะสุกสูงก่าะ สุกแล้วก็คลาหยหงายหวนอย่างนั้นอร่ยนะอยไอ่ก็มันอยู่ไกล่นเนาะวันนี้น,วนัวมากไปน้ำอัดทีดข้าวดู We hold it up It's like this It's like this It's like this อยู่หน้านี่มันกระดีตรงหนึงเนี่ยพี่น้องเนาะมันบอกมันใกล้ทางอยู่นหนาเทียงหนาเฮือนซนหนาตะว่นโหลดมันจะบดได้ผ่านดูเด้แบบว่าทางมาหน้าเฮาหะนะยู่บ้านนะ่ะมันขี้ฝุ่นกาแฟเมึงมันเสียงยิ่งๆออกมากไหมเพทย์ในกลิ่นก้อนแล้วก็มาวนเฮาเหี ให้กินยูดกิน๋ยกกินพร้อมกันเป็นิ้นอืด้ย่ซง้โรไนี่ทุกคนมาเด้อหนังซุ้มเซลแมวเป่าก่ันีนน่่ว ทำสีต้นจานน่นอยชมพูเนใส่ลัปลาลงมาท่นีหายต่อนมอแะไตออกาแฟพี่ไปยนะพอพี่ไว้รอมพี่ปะเร็วๆมาคือดูแขงเเพรอารมณ์ชินพีหรอครับอะไรพี่บ้าง่ไว้ นี่ขนมนี่กิจบ่ได้อ่มันบ่กินบวตูนอใหไ้ให้เราไปอมันไป่มเอกาแฟบสไปกินกาแฟบ่เรืเรือยเรอยู่โอเคัมากินดไหมมากินดีไหมไม่ได้ถอดไก่ไม่ได้ถอดไก่ยังอะไรมองมอเอามากินนี่พูดหนอยนี่หัเห็มเดน่นะเอาพอเดพอ

เทอมันจะบ่มีจักเล็มเลยเนาะกาแฟกาแฟเถาแล้วอ่าไอำเั่นนี่พอมันเกิดก่อนมัเกิดจาปีหงอยยืนเด็กตะกี้เนาะเขาอีเมยให้เขาเพียงนะเขาเป็นจากเงินบาทมาเงินยูเทียนของบริษัทเขาหนักเป็นเท่าไทยเราไทยมันน้ำเหรอใช่ใช่ที่หัวหอ้ย เิเิ่มเือมันลืมเฮนะือนแล้อยู่บ้าใหญ่นะลืมแล้วแต่ก่อนังคำละเมื่อเลยเอา้าวโทรศัพท์ดับบอกคือบุ๋มมีเม่นเมื่อใครหลาดทงเมื่อแล้วตะกี้เคยพาลาดดิเออมันดีมันไอกาแฟนี่นะเดิมมันหลายปีลายกาแฟไอกาแฟกาแฟคันะไหม กาแฟหิวเขาเรียกคือเขาอีเมลอันสวอนเราเสียรถไทยไปคลองมาไปแล้เาขอเาเขอีเมลในบทตัดอ้อยหรือผู้ใดสิมาเอาน้ำมันนาะเล่นำรถล,ลงนำรถไทยจนหดคลองค่ะแต่มาน,น,นอนอยู่ในเชียงนี่แถวพี่นนองเทียงกันบนซอนสิปูกขึ้นน่ะตะกีอีโพเราไทยไว้อยู่หน้าแล้วเขาสวอนบอกอยู่หน้านะ่ะ <c oughs> แล้วมันก็นอนเผารถาไทยเบิรดล็งโบเมื่อบ้านเลยป <c oughs> ีหนึ่งนะเมื่อบ้านอยู่ซองซ้ำเทือนเมื่อจอบเบิ่งซอนอยู่เฮือนพอแม่ไปตัดอ้อย่อยอยู่เฮือนผู้เดียว ไม่ยังแซงนะไปไปบวชได้ตอนเมื่อไรไปแล้วอีเมลนะโทรมาเดี๋ยวเราไปตัดอ้อยแล้วโทรมาแบบอยากว่าน้ำลูกขนาดเฮาฮัลโหลฮัลโหลมันอยู่นอกมันกับว่าน้ำคือกันมันก็บองค์องค์อยู่แบบอย่าคือเวลาสอนเอิ้์แล้วมันขาดนะพี่น้องสิบูไฮว่าว่าจังนี้ครัมันห้องอยู่แบบไหนน้ำปลาต้มปลายาดเสือข่อยเขนาลงเข่วลนก็เลยบึ้มเข่วก็เลยขุดไม่เจริ บรรยากาศลมหนาวโ้เมื่อยาวบน้าเวทเก่านั้นตุ่มพระโฮมพะเพไหเงียบีนะยมันยังสงดเลยนี่นะเ็นบอเมืเบิ่งีทางไม่นะมันป็งประเทศพยุ่ผ่านเืบุรีสีแดงดูมันเคิง ออ,ออยรมเน่เราเออเป็นงวเป็นวงวหงวงมเห็ดเห็ห้องว่าลมเห็ดเอาโบกินด้หรืเอ,อปเออปล่าอะไรแบบนียอะไี้ ก็ืช้เว้าแบบไม่ใช่จะเอยออกมา เขาตั้มขา้มบริสิ ไปงานเหรอ่ี่บาางานบ้านขอยู่นัอเคือเห็นเบิงต่ข้าวตีต่ข้าวไม่นองแสดงความ สุเชียก็สืบแตคนเชียแนได้เหรออะไรยังใจหาผักไกลย่านท่วงพ้ลยูร่างเนาะเขาบอเขาบอกพอเคยถ่วมจะเตือนเขาเนาะท่วมจนฮอชันชองคุจังวัดเขาบอกผักไก้ปีนท่วมจนฮอชันชงปัดรักไพ่นะคิดว่ามันชุงสซ้ำไหนเจ้าอืะขึนไปใจเิ เวอแหมแมแห,ม,แห,ม,แหมค่าพี่น้องโคงหมดเลยหตอวปูีเล ินาจา้าสบายดีอือสดีจ้ากุศลก็ภัยลุกเดือดแบนชุ่เพินจะเหมืนชุมค่ะชุ่มนี่ปิ่งลูกชิ้นเม้นควนไฟ